สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ น้ำซึมบ่อควาย ซึ่ง น้ำซึมบ่อทรายนะครับนะซึ่ง เป็น ในเรื่องของ ลูกควายที่เกิดใหม่นะครับนะ ที่เกิด เมื่อวานนี้คือวันพฤหัสนะครับนะ ลุงบุญส่งเลยชื่อว่า น้องทองขาวนะครับนะพ่อชื่อทองคำนะครับนะ ซึ่ง เป็นลูกเพศเมียตัวแรกของปีนี้นะครับนะก็ซึ่งจะทยอยเกิดมาเรื่อยๆนะครับนะ ซึ่งปกติ ควายของลุงบุญส่ง นะครับนะ ปีก่อนนั้น ก็จะได้ลูกร่วม10ตัวนะครับนะแต่ปีนี้นั้น รู้สึกว่า มีการ เขาเรียกว่า เกิดลูก นะครับนะ ช้าไปหน่อยนะครับนะเพราะว่าบางตัวนั้นอาจจะข้ามปีด้วยนะครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะให้ดูในเรื่องของลักษณะของ ลูกควายที่น่าจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ขยายพันธุ์ ในอนาคตต่อไปครับ ซึ่ง ลูกควายนั้น นะครับนะ การเลี้ยง ที่จะให้แพร่ขยายพันธุ์ได้ดีนั้น ก็มีในเรื่องของเคล็ดลับ ในเรื่องของสงวนนะครับนะ ลูกควายเอาไว้ นะครับนะคือเพศเมีย นะครับ อันนี้ลุงบุญส่งก็จะให้ดูในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า ลูกควายที่เกิด นะครับนะขึ้นมาโดยสมบูรณ์ นะครับนะ ก็จะ แข็งแรง นะครับนะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการ ดูดนม หรือกินนมนะครับนะซึ่ง ตามธรรมชาตินั้นถ้าเขาสมบูรณ์นี้ เราก็ไม่ต้องไป ยุ่งอะไรเขามากนัก นะครับนะ เพราะว่าธรรมชาติของ ลูกควายนั้น เขาก็มีสัญชาตญาณในเรื่องของ การเขาเรียกว่า เกิดมาแล้วเขาก็ รีบค้นคว้าหาในเรื่องของ นมนะครับนะเพื่อการยังชีพ นี่คือธรรมชาติของ นะครับนะ สัตว์นะครับนะซึ่ง ลุงบุญส่งนั้น ก็จะเป็นในเรื่องของการคลายความเครียดด้วยนะครับนะเพราะว่า ลูกควายที่เกิดใหม่นั้น เขาก็พยายามที่จะเรียนรู้นะครับนะในเรื่องของ ความอยู่รอดของชีวิต นะครับนะ สิ่งไหนที่เขา นะครับนะ คอยระมัดระวังในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการรักษาชีวิตเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับนะนี่ก็คือในเรื่องของสัญชาตญาณของสัตว์ นะครับนะ แล้วก็ในเรื่องของ การ ที่เป็นแม่ควายเก่านะครับนะนี่เป็นแม่ควายที่ เป็นลูกของ เขาเรียกว่าแม่ค้ำนะครับนะเขาเรียกว่าค้ำ เขาเรียกว่าการค้ำ ในเรื่องของการเลี้ยงควายของลุงบุญส่งมาคือแม่ ควายที่ลุงซื้อ มาคู่แม่ลูก นะครับนะ ซึ่ง ลูกนี้ก็มาเกิดที่ลุงบุญส่งนะครับนะก็เป็น พ่ออีกตัวหนึ่ง นะครับนะ ซึ่ง พ่อก็ไม่ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับนะก็ แต่ลูกนั้นเกิดมา ก็แตกต่างจากพ่อ นี่คือบางครั้งในการในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า มีในเรื่องของ พันธุกรรมนะครับนะ ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับนะบางตัวนั้น แม่ตัวโต แต่ลูกก็เล็ก นะครับไม่เป็นไปตามพ่อตามแม่ก็มีมากมาย ส่วนที่แม่ นะครับนะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ใหญ่โต แต่ลูกเกิดมานั้น ก็ใหญ่โตผิด กับพ่อกับแม่ ก็มี มากมายเช่นเดียวกันนี้ก็เป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าการสืบสายเลือดหรือ การในเรื่องของพันธุกรรมครับ บางตัวก็ นะครับส่งลูกไปตามพ่อตามแม่ พ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่ง นะครับนะ ก็จะเป็นในเรื่องของการขยายพันธุ์ได้ดีนะครับนะ นี่ลุงบุญส่งก็พยายาม นะครับพิจารณาว่า ลูกตัวไหน ที่รูปร่าง ที่จะเหมาะสมเป็นแม่พันธุ์เราก็สงวนรักษาไว้ แต่ก็ นะครับนะอย่างที่ลุงบุญส่งบอกไว้ว่าไม่แน่เสมอไปครับบางตัว นะครับนะ แม่พันธุ์ตัวเล็ก นะครับนะแต่ลูกเกิดมาก็ตัวโต นะครับนะผิดจากพ่อจากแม่ก็มีนะครับนะ มีเขาเรียกว่า ลักษณะความที่ไม่แน่นอนนั้นก็เกิดขึ้นได้ครับ นี่ในเรื่องของลุงบุญส่งที่ต้องพยายาม เขาเรียกว่า ใช้ในเรื่องของอุปกรณ์ง่ายๆครับนะในเรื่องของ การ ทำเขาเรียกว่า คอกอนุบาล นะครับนาลูกควายที่เกิดใหม่ นี่ลุงบุญส่งก็ทำในเรื่องของคอก รวมนะครับนะแบ่งพื้นที่บางส่วน นะครับนะเพื่อกันเอาไว้ว่าควายตัวไหนที่มัน เขาใกล้คลอดหรือเขา ใกล้ที่จะ ตกลูกนะครับนะเราก็ นำมานะครับนะ เขาเรียกว่า นำมา อยู่ในคอกนี้เพื่อฝึกให้เขา รู้จักเชือกนะครับนะผูกมัดเราก็ต้องถ้าควายไม่เป็นเชือกนี้ต้องระมัดระวังครับนะต้องคอยเฝ้า จนให้เขาเคยเชือก รู้จักเชือก นะครับนะดีแล้วนั้นเราถึงจะมั่นใจได้ว่าเชือกจะไม่รัดคอควายถ้าไม่มีสายตะพายนะครับนะ นี่ก็เป็นในเรื่องของที่เราจะต้องสนใจและเอาใจใส่ในเรื่องของ การพัฒนาในเรื่องของสายพันธุ์ควายไทย นะครับนะเพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับนะ และก็เป็นในเรื่องของการเพิ่มเสริมรายได้ นะครับจากเกษตรกรไม่ว่าชาวนาชาวไร่ชาวสวนหรือ ข้าราชการนะครับที่มีเวลาว่างเราก็สามารถที่จะนำควาย นะครับนะ มาเลี้ยงเพื่อเป็นการในเรื่องของหนึ่ง นะครับนะเสริมรายได้สองคลายเครียดนะครับนะ คนที่มีอาการซึมเศร้านั้นนะครับนะถ้ามีควายเลี้ยงดูแล นะครับนะ เราออกกำลังกายตัดหญ้าหรือในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้นเราก็เพลิดเพลินไปตามเขาเรียกว่า ตามกิจกรรมที่เราจะต้องดูแลควายนะครับนะ ถึงแม้ว่าเราจะ ทุกข์กายบ้างบางครั้งนะครับนะแต่ก็สุขใจในเรื่องของ การได้ออกกำลังกายนะครับนะในเรื่องของการดูแลควายในเรื่องของ เขาเรียกว่า หยุดการพิจารณาตัวเองนะครับนะถ้าเรา นะครับนะในเรื่องของใช้หลักในเรื่องของ หลักศีลหลักธรรม ก่อนอื่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่จะต้องมาผูกใจให้หยุดนิ่งนะครับนะเช่นพระนะครับนะ พระสงฆ์เขาก็ใช้ในเรื่องของพุทโธ นะครับนะเพื่อในเรื่องของการฝึกสมาธิ นะครับนะเพื่อให้จิตนิ่งนะครับนะ เกษตรกรเราก็ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพ นะครับนะปฏิบัติในเรื่องของการ ในเรื่องของ การทำหน้าที่ครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่า ทำเขาเรียกว่า ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยในตัว นะครับนะฝึกฝนไปทีละเล็กละน้อยนะครับนะ ใช้ให้ติดเป็นนิสัยแล้วท่านก็ รู้ว่าคุณค่าของหลักศีลหลักธรรม นะครับนะมันช่วยให้ท่านได้มีเขาเรียกว่ามีชีวิตความเป็นอยู่มีทั้งความสุขกายสบายใจ นะครับนะ สร้างในเรื่องของตัวเองขึ้นมานะครับนะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่ามองเห็น นะแสงสว่าง นะครับนะในเรื่องของ การทำมาหาเลี้ยงชีพ นะครับนะที่เรา นะครับนะ ปัจจุบันนี้ต้องจำเป็นที่จะต้อง พยายามที่รักษาในเรื่องของ จิตใจครับฝึกจิตใจให้เข้มแข็งฝึกจิตใจให้ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคถ้าเราฝึก ดีฝึกต่อเนื่องเราก็จะเกิด ในเรื่องของความชำนาญครับ เราก็จะเดินหลงทางผิดทางได้ยากครับ เราก็เป็นตัวอย่างหรือเป็นเขาเรียกว่า ผู้ที่ ดูแลตัวเองได้และฝึกในเรื่องของ ตัวเองให้ อยู่ในเรื่องของ ความพอดีนะครับความพอมีเขาเรียกว่ามีเหตุมีผล ในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ นี่คือในเรื่องของ อยู่ง่ายๆทำง่ายๆ แล้วก็ใช้ควายเป็นในเรื่องของ คลายเครียดและเป็นในเรื่องของ ทำใจให้เป็นสุขแล้วปฏิบัติหน้าที่และก็ใช้หลักศีลหลักธรรมมาควบคุมตัวเอง ให้ได้รับกับความสุขความเจริญนะครับนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของแนวคิดและวิธีทำในเรื่องของลุงส่งอยู่ง่ายๆทำง่ายๆ นะครับนะตามที่เขาเรียกว่า ศักยภาพที่เราพอจะทำได้ครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอในเรื่องของ เคล็ดลับในเรื่องของขยายนะครับนะควายลูกควายฝูงนะครับนะนั่นก็คือในเรื่องของสงวน ควายเพศเมียเอาไว้เพื่อที่จะให้แพร่คอกออกลูก นะครับนะเพื่อขยายพันธุ์ให้มากขึ้น นี่คือวิธีการที่ลุงบุญส่งได้ปฏิบัติมาครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ